สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
จากกรณีเรือประมงไทยถูกเรือรบเมียนมากราดยิงทำให้มีผู้เสียชีวิต ล่าสุดมีรายงานว่ากองทัพเรือได้แจ้งข้อมูลมาที่กระทรวงกลาโหมถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ว่าเรือประมงของไทย ห้าสิบ ลำออกมาจากเกาะพะยามจังหวัดระนองเข้าไปลักษณะของการลากอวนเมื่อเปิดไฟเห็นเรือรบพม่าสามลำยิงเข้าใส่เรือประมงไทย จนมีผู้เสียชีวิตสองคนเป็นคนไทยหนึ่งคนเมียนมาหนึ่งคน สูญหายสองคนบาดเจ็บสองคนเป็นชาวเมียนมา โดยเรือประมงไทยถูกยึดไปหนึ่งลำถูกจับกุมไปสามสิบเอ็ดคน ซึ่งขณะนั้นผู้ช่วยทูตทหารไทยประจำเมียนมาอยู่ระหว่างประสานกับเมียนมาขอรับตัวผู้ที่ถูกจับกุมพร้อมเรือประมงกลับไทย ลำดับสถานการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยช่วงเวลา ศูนย์นาฬิกาสี่สิบห้านาทีได้รับข่าวเรือประมงชื่อเรือมหาลาภธนวัฒน์สี่ร้องขอความช่วยเหลือประสบเหตุการณ์น้ำเข้าเรือเนื่องจากถูกยิงจากเรือรบเมียนมาที่ตัวเรือได้รับความเสียหายมีผู้บาดเจ็บสองคน หนึ่งนาฬิกาสิบห้านาทีเรือรบเมียนมาจับกุมเรือประมงไทยหนึ่งลำคือเรือสอเจริญชัยแปดลูกเรือจำนวนสามสิบเอ็ดคนถูกเรือรบเมียนมาจับกุมไปยังเกาะย่านเชือก เบื้องต้นได้มีการติดต่อประสานผบสนเรือห้าแปดเกาะย่านเชือกประเทศเมียนมาติดตามสถานการณ์ทราบว่าได้ดำเนินการจับกุมเรือประมงไทยจริงเนื่องจากมีกลุ่มเรือประมงประมาณสิบห้าลำเข้าไปทำการประมงในเขตน่านน้ำประเทศเมียนมาประมาณ สี่ถึงห้าจุดเจ็ด ไมล์ เวลา สามนาฬิกาสี่สิบสองนาทีได้รับแจ้งจากผบสนเรือห้าแปดเกาะย่านเชือกจะส่งมอบเรือประมงและลูกเรือที่ถูกจับกุมไปยังสถานีประมงเกาะสองในอีกประมาณสองวันข้างหน้า เรือดวงทวีผลสามสามสามไม่ทราบจำนวนลูกเรือที่แน่ชัดได้กระโดดลงน้ำหลบหนีการจับกุมเบื้องต้นทราบว่ามีเรือประมงและเรือต่อสองเจ็ดสี่เข้าทำการค้นหาและช่วยเหลือลูกเรือปัจจุบันยังมีผู้สูญหายอีกประมาณ สี่ถึงห้า คน เวลา สามนาฬิกาสามสิบนาทีเรือต่อสองเจ็ดสี่นำลูกเรือประมงชื่อเรือมหาลาภธนวัฒน์สี่จำนวนสองคนมาถึงท่าเทียบเรือน้ำลึกจังหวัดระนองนำส่งผู้บาดเจ็บให้กับโรงพยาบาลระนองทำการรักษาต่อ โดยได้มีการส่งกำลังพลเข้าไปร่วมสังเกตการและช่วยเหลือในการนำส่งผู้บาดเจ็บจำนวนสองคนประกอบด้วยนายศรีเพชรอายุสี่สิบสี่ปีเป็นไตเรือมหาลาภธนวัฒน์สี่ได้รับบาดเจ็บบริเวณศีรษะและลูกเรือชาวเมียนมาไม่ทราบชื่อได้รับบาดเจ็บจากการถูกกระแสไฟฟ้าช็อตตามร่างกาย ได้ประสานความร่วมมือและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกับหน่วยงาน เพื่อทราบตำบลที่ของเรือประมงในการประกอบข้อเท็จจริง อีกทั้งได้ประสานผู้บัญชาการชกรยี่สิบห้าติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้จะดำเนินการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพร้อมออกให้การช่วยเหลือทันทีหากเกิดสถานการณ์ต่างๆและจะรายงานให้ทราบต่อไป